โอเค โอเค สวัสดีครับพี่
ครับ
ครับเป็นไงครับพี่สบายดีนะครับ
อ่าก็สบายดีผมไล่ละไล่ไถแถวนี้แหละปรับฝานปรับอะไรไปด้วยผมซื้อพวกตัวยูตัว ข้อโซ่มาใส่หมดแล้ว
เยี่ยมยอดครับพี่เป็นไงครับใช้มา
อืม
มีความประทับใจอย่างไรเล่าสู่กันฟังหน่อยครับพี่ประยูน
เออเครื่องยนต์คืออะไรนี่ประทับใจหมดแหละแต่ไม่
ครับพี่แล้วก็เรื่องเป็นไงไถไถเป็นไงครับเข้าเข้าได้ลึกยังไงบ้าง
ไม่ เออเออเออก็ก็ก็ลึกอยู่ ปรับ
ครับความแรง
ไถก็
ความแรงเป็นไงครับความแรง
ปรับ เออความแรงนี่สุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะ
ไปจูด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 เลยไว
จูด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 ไวๆเลยเลยนะครับ
เออไวกว่าคุม
แล้ว อัตราการกินน้ำมันสิ้นเปลืองเหรอครับ
อืมไม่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 เปลืองนะผมไถอยู่นี่
ประมาณไร่
ประมาณสักเอ่อสามไร่ได้หมดน้ำมันไปก็แค่ประมาณสัก สี่ไร่ได้หมดไปสักสองร้อยบาทนี่แหละ
โอ้สองร้อยบาทนี่คือสี่ไร่นี่ใช้ผ่านอะไรครับพี่
เออก็ผันเรานี่ไงผันผันหกอ่ะ
ผ่านหกไปยี่สิบสี่นะครับพี่ได้ครับพี่ประยูนยังไงเดี๋ยวผมโทรหาพี่ประยูนอีกทีนึงนะครับขอบคุณมากครับที่ให้
เออ ครับผม
เอ่อ
ครับ